ลองคิดดูสิครับว่าถ้าไม่มีสิ่งประดิษฐ์เหล่านี้สงครามในอดีตจะจบลงแบบไหนและโลกของเราจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างย้อนกลับไปในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 เรามีเรือดำน้ำลำแรกๆที่มีชื่อว่า HL Hunley เรือดำน้ำรุ่นแรกๆอาจจะไม่ได้มีประสิทธิภาพเท่าที่ควรการโจมตีเมืองฮิโรชิมาและนางาซากิด้วยระเบิดปรมาณูโดยการใช้เครื่องบิน B-29 เป็นตัวอย่างที่แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนถึงพลังทำลายล้างที่ไม่เคยมีมาก่อนแต่มันยังเป็นการเปิดศักราชใหม่ของสงครามเย็นและการแข่งขันด้านอาวุธนิวเคลียร์ที่ตามมาการพัฒนาระเบิดไฮโดรเจนที่มีพลังทำลายล้างสูงยิ่งกว่าระเบิดปรมาณูอีกขั้นก็เป็นผลมาจากการแข่งขันครั้งนี้ ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Develian สำหรับในวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆย้อนเวลากลับไปสำรวจสิ่งประดิษฐ์ทางทหารที่ไม่เพียงแค่สร้างความเปลี่ยนแปลงในสนามรบแต่ยังมีอิทธิพลต่อประวัติศาสตร์โลกอย่างมหาศาลถ้าพูดถึงสงครามเรามักจะนึกถึงการต่อสู้การเสียสละและความเจ็บปวดแต่สิ่งที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จและการเปลี่ยนแปลงในสงครามในหลายครั้งกลับเป็นเทคโนโลยีและสิ่งประดิษฐ์ที่เรียกได้ว่ายอดเยี่ยมและทรงพลังลองคิดดูสิครับว่าถ้าไม่มีสิ่งประดิษฐ์เหล่านี้สงครามในอดีตจะจบลงแบบไหนและโลกของเราจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างสิ่งประดิษฐ์บางชิ้นอาจจะดูเล็กน้อยแต่กลับกันมันสร้างผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ในขณะที่บางชิ้นดูน่าทึ่งและยิ่งใหญ่ตั้งแต่แรกเห็นแต่กลับกันไม่ได้มีเรื่องราวอะไรมากมายที่ส่งผลต่อการพัฒนาถึงยุคปัจจุบันและแน่นอนตามที่บอกตอนแรกเราจะมาพูดถึงสิ่งประดิษฐ์ทางทหารที่ถือได้ว่าเป็นที่สุดของที่สุดสิ่งประดิษฐ์เหล่านี้ไม่เพียงแค่เปลี่ยนวิธีการต่อสู้แต่ยังเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของมนุษยชาติในหลากหลายมิติทั้งในแง่ของเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์และการเมืองและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาดูกันครับว่าทำไมสิ่งประดิษฐ์เหล่านี้ถึงได้ชื่อว่าเป็นสุดยอดสิ่งประดิษฐ์ทางทหารที่เปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ เอาล่ะครับเรามาเริ่มกันที่เรือดำน้ำสิ่งประดิษฐ์ที่ถือว่าเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่เปลี่ยนแปลงวิธีการต่อสู้ในทะเลและทำให้การป้องกันทางทะเลมีความท้าทายและยุ่งยากมากขึ้นอย่างมหาศาลเรือดำน้ำเป็นหนึ่งในสิ่งประดิษฐ์ที่มีบทบาทสำคัญมากในสงครามโลกโดยเฉพาะสงครามโลกครั้งที่ 2 ที่เยอรมันใช้เรือดำน้ำยูโบ๊ทในการตัดเส้นทางการส่งเสบียงของฝ่ายสัมพันธมิตรเรือดำน้ำรุ่นแรกๆอาจจะไม่ได้มีประสิทธิภาพเท่าที่ควรแต่ด้วยการพัฒนาเทคโนโลยีทำให้มันกลายเป็นเครื่องมือในการทำลายเรือขนส่งและเรือรบของข้าศึกได้ยังมีประสิทธิภาพการที่เรือดำน้ำสามารถปฏิบัติการได้โดยไม่ถูกตรวจจับเป็นการสร้างความได้เปรียบในเชิงกลยุทธ์ที่ยิ่งใหญ่ย้อนกลับไปในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 เรามีเรือดำน้ำลำแรกๆที่มีชื่อว่า HL Hunley ของฝ่ายสัมพันธมิตรในสงครามกลางเมืองอเมริกาแม้ว่ามันจะไม่ได้ประสบความสำเร็จเท่าไหร่นักแต่มันก็เป็นการเริ่มต้นที่สำคัญ พอมาถึงช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1 และครั้งที่ 2 เยอรมันได้พัฒนาเรือดำน้ำยูโบ๊ทที่สามารถดำน้ำได้ลึกและยาวนานขึ้น ใช้ตอร์ปิโดเป็นอาวุธหลักสามารถโจมตีได้โดยไม่ต้องเห็นเป้าหมายตรงหน้า ความสำเร็จของยูโบ๊ทในการตัดเส้นทางขนส่งเสบียงของฝ่ายสัมพันธมิตรในมหาสมุทรแอตแลนติกทำให้ฝ่ายสัมพันธมิตรต้องพัฒนากลยุทธ์ในการป้องกันอย่างหนัก ต่อมาก็คือเครื่องบินรบ การใช้เครื่องบินในสงครามนั้นเริ่มต้นอย่างจริงจังในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1 ด้วยเครื่องบินสอดแนมและโจมตีเบาๆ แต่พอถึงสงครามโลกครั้งที่ 2 เครื่องบินรบกลายเป็นกุญแจสำคัญในการควบคุมท้องฟ้าและการโจมตีพื้นดิน เครื่องบินรุ่นตำนานอย่าง spitfire ของอังกฤษเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนในการป้องกันน่านฟ้าของอังกฤษในยุทธการบริเตน บทบาทที่สำคัญของเครื่องบินรบเหล่านี้ไม่เพียงแค่ทำลายเป้าหมายทางทหาร แต่ยังมีบทบาทในการบุกเบิกเส้นทางการบินใหม่ๆและการพัฒนาทางเทคโนโลยีที่ยังส่งผลมาถึงปัจจุบัน นอกจากนี้การพัฒนาเครื่องบินทิ้งระเบิดหนักอย่าง B-29 ของสหรัฐอเมริกาที่สามารถบินได้ไกลและบรรทุกระเบิดขนาดใหญ่เป็นส่วนสำคัญที่ช่วยฝ่ายสัมพันธมิตรชนะในสงคราม การโจมตีเมืองฮิโรชิมาและนางาซากิด้วยระเบิดปรมาณูโดยการใช้เครื่องบิน B-29 เป็นตัวอย่างที่แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนถึงพลังทำลายล้างที่ไม่เคยมีมาก่อน และไหนๆก็พูดถึงฮิโรชิมาและนางาซากิแล้วก็คงขาดสิ่งสำคัญอย่างระเบิดปรมาณูไปไม่ได้ ระเบิดปรมาณูอาจจะเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่มีผลกระทบใหญ่หลวงที่สุดในประวัติศาสตร์สงคราม เมื่อสหรัฐทิ้งระเบิดปรมาณูที่ฮิโรชิมาและนางาซากิในปี 1945 มันไม่เพียงแค่จบสงครามโลกครั้งที่ 2 เท่านั้น แต่มันยังเป็นการเปิดศักราชใหม่ของสงครามเย็นและการแข่งขันด้านอาวุธนิวเคลียร์ที่ตามมา ระเบิดปรมาณูเป็นการแสดงให้เห็นถึงพลังทำลายล้างที่มนุษย์สร้างขึ้นมาและเป็นบทเรียนที่เตือนให้โลกระมัดระวังการใช้เทคโนโลยีในทางที่ผิดผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการทิ้งระเบิดปรมาณูไม่ได้หยุดแค่การทำลายล้างเท่านั้นแต่ยังส่งผลต่อการเมืองและการทูตระหว่างประเทศมาจนถึงทุกวันนี้หลังจากการทิ้งระเบิดสหรัฐอเมริกาและสหภาพโซเวียตเริ่มเข้าสู่การแข่งขันด้านอาวุธนิวเคลียร์ที่เรียกว่าสงครามเย็นซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความตึงเครียดและความหวาดกลัวต่อสงครามนิวเคลียร์การพัฒนาระเบิดไฮโดรเจนที่มีพลังทำลายล้างสูงยิ่งกว่าระเบิดปรมาณูอีกขั้นก็เป็นผลมาจากการแข่งขันครั้งนี้ และไหนๆคลิปนี้ก็เป็นคลิปเกี่ยวกับสงครามแล้วก็คงขาดรถถังไปไม่ได้ รถถังเป็นหนึ่งในสิ่งประดิษฐ์ที่มีอิทธิพลมากๆในสงครามสมัยใหม่ โดยเฉพาะสงครามโลกครั้งที่ 1 และครั้งที่ 2 รถถังรุ่นแรกที่รู้จักกันในชื่อมาร์ควันของอังกฤษถูกนำมาใช้ครั้งแรกในปี 1916 ที่สมรภูมิซอม หรือยุทธการที่แม่น้ำซอมนั่นแหละครับ รถถังนี้ถูกออกแบบมาเพื่อบุกทะลวงแนวป้องกันของข้าศึก มันมีลักษณะเหมือนตู้รถไฟติดปืนกลเลยทีเดียว แม้ว่ารุ่นแรกจะมีปัญหามากมายเช่น ความเชื่องช้าและความเสียหายจากการใช้งานหนัก แต่ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญในการพัฒนารถถังในอนาคต รถถังกลายเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้า และเป็นอาวุธที่เปลี่ยนแปลงโฉมหน้าของสงครามไปตลอดกาล รถถังอย่างไทเกอร์วันของเยอรมันและT-34 ของสหภาพโซเวียตเป็นตัวอย่างของการพัฒนาในยุคสงครามโลกครั้งที่ 2 ที่สร้างความได้เปรียบอย่างมหาศาลในสนามรบ Tiger 1 มีพลังการยิงที่รุนแรง และเกราะที่หนาทำให้มันเป็นเครื่องจักรสงครามที่น่าเกรงขาม ส่วน T-34 นั้นเป็นรถถังที่มีการออกแบบที่เรียบง่าย แต่มีความทนทานและเคลื่อนที่ได้เร็วทำให้มันเป็นกำลังหลักในกองทัพในสมัยสงครามโลก และสิ่งประดิษฐ์ต่อมาที่เกิดจากสงคราม เชื่อไหมครับว่าในขณะที่เพื่อนๆกำลังดูผมอยู่ หมายความว่าเพื่อนๆกำลังใช้สิ่งประดิษฐ์เหล่านี้อยู่ ใช่ครับ ที่ผมพูดถึงก็คืออินเทอร์เน็ตและเทคโนโลยีสารสนเทศ อาจจะดูแปลกๆที่อินเทอร์เน็ตจะอยู่ใน list นี้ แต่จริงๆแล้วอินเทอร์เน็ตเริ่มต้นมาจากเป็นโครงการวิจัยของกระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกาที่มีชื่อว่า ARPANET ในช่วงสงครามเย็น อินเทอร์เน็ตไม่เพียงแต่เปลี่ยนแปลงวิธีการสื่อสารและการทำงานของโลก แต่ยังมีบทบาทสำคัญในการทหารสมัยใหม่ การใช้งานระบบเครือข่ายในการสื่อสาร การควบคุม และการสอดแนม ทำให้การทำงานร่วมกันระหว่างกองทัพต่างๆ เป็นไปได้อย่างราบรื่น และมีประสิทธิภาพ เทคโนโลยีนี้ยังเป็นพื้นฐานในการพัฒนาระบบอาวุธอัตโนมัติ และระบบป้องกันไซเบอร์ที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบัน และอีกนิดหนึ่งครับ ระบบ GPS ที่เราใช้กันอยู่ในชีวิตประจำวันในทุกๆวัน จริง ๆ แล้วเป็นเทคโนโลยีที่พัฒนามาจากความต้องการทางทหาร เพื่อให้สามารถนำทางทหารและอาวุธได้อย่างแม่นยำนั่นเองครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ หากมีตรงไหนที่ขาดตกบกพร่องไปก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้นะครับ และสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ